กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันไกลโพ้น มีราชินีผู้มีความงามเป็นเลิศอาศัยอยู่ ราชินีมีความปรารถนาอย่างเดียวเพื่อที่จะมีความสุข นั่นก็คือการมีลูกสาวที่สวยงาม มีผิวขาวดั่งหิมะ และวันหนึ่งคำอธิษฐานของราชินีก็กลายเป็นจริง นางให้กำเนิดลูกสาวผู้งดงามคนหนึ่ง พวกเขาตั้งชื่อเด็กทารกนี้ว่าสโนไวท์ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีความสุขได้ไม่นาน ราชินีได้ล้มป่วยลง และจากไปในเวลาต่อมา พระราชาจึงได้แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ แต่ราชินีคนใหม่ก็หน้าแพ้รองพื้นในระดับหนึ่ง นางมีหัวใจที่ชั่วร้ายเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ณ ปราสาทอันยิ่งใหญ่ มีราชาสุดหล่อ แต่หล่อไม่สุด และราชินีใจร้ายที่หน้าแพ้รองพื้นและเกาหน้าตลอดเวลา ปกครองราชวังแห่งนี้ ในระหว่างนั้น ราชินีใจร้ายเกิดความสงสัยในความงามของตนเองขึ้น และนางนึกขึ้นได้ว่านางมีกระจกวิเศษพอดี จึงได้เดินไปถามกระจกวิเศษว่า
กระจกวิเศษเอ๋ย บอกข้าทีเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
ควีนก็สวยนะคะ แต่สโนไวท์สวยกว่า แถมผิวดีไม่ต้องพึ่งรองพื้น
อะไรนะ ไม่ได้การละ ฉันต้องกำจัดมัน
เมื่อราชินีรู้ว่าตนเองไม่ได้สวยเหมือนเมื่อก่อน และแพ้ให้กับความงามของสโนไวท์จึงเกิดความอิจฉาริษยา จึงได้เดินทางไปหาท่านพรานป่า และติดสินบนท่านพรานป่าให้กำจัดนางสโนไวท์เพื่อที่ราชินีใจร้ายจะได้ขึ้นเป็นที่หนึ่งแห่งความสวย และไม่มีใครล้มแชมป์ของราชินีใจร้ายได้
ฉันจ้างนาย ถ้านายฆ่านางสโนไวท์สำเร็จ
ได้ครับ
ในระหว่างนั้นท่านพรานป่าได้เดินทางไปหาสโนไวท์
ผมเห็นว่าเจ้าหญิงน่าจะหิวแอปเปิ้ลเลยจะพาไปเก็บแอปเปิ้ล เจ้าหญิงจะไปไหมครับ
ได้สิ ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย
เมื่อเข้าป่าไปสักพัก พรานป่าตัดสินใจฆ่าสโนไวท์ไม่ลง เพราะเห็นในความดีของเธอ พรานป่าจึงตัดสินใจบอกกับสโนไวท์ตรงๆว่า
ความจริงพระราชินีอยากมาฆ่าเธอ ฉันทำใจไม่ลง เพราะฉะนั้นหนีไปซะ
ขอบคุณนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีคนใจดีอยู่บ้าง
Goodbye.
หลังจากท่านพรานป่าจากไป สโนไวท์ก็บังเอิญเจอกับเสือพอดี เสือกล่าวกับสโนไวท์ว่า ไปทางนี้เร็ว เดี๋ยวมืดฝนตกก่อนนะ
วิ่งตามข้ามา ข้ารู้ทาง
ระหว่างที่สโนไวท์ได้ตามเสือเข้าป่าไปเพื่อที่จะหาที่พักพิงอาศัย และเดินตามเสือไปเรื่อยๆ ได้เจอบ้านหลังหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะมีผู้อยู่อาศัยอยู่ แต่บ้านหลังนั้นดูเล็กไปหน่อย นางสโนไวท์จึงเคาะประตูเผื่อจะมีใครอยู่ในบ้าน
บ้านใครเนี่ย เล็กก็เล็ก รกก็รก
ใครมาวิจารณ์บ้านฉัน ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้าน
เสียงดังอะไรกัน ข้าจะนอน
ฮัดชิวใครพูดถึงฝุ่นนะ
ใครมาเหยียบพรมข้า
ยินดีต้อนรับจ้า บ้านอาจจะรกหน่อยนะจ๊ะ แต่พวกเราใจดีจ้า
สวัสดีจ้า
เฮ้ย นั่นตัวอะไรน่ะ กินได้ไหม
ขออยู่บ้านพวกเธอได้ไหมจ๊ะ
ได้ แต่ต้องช่วยกันทำความสะอาดนะ
ในระหว่างนั้น นางสโนไวท์ก็อาศัยอยู่กับคนแคระทั้ง 7 ช่วยทำความสะอาดบ้าน ดูแลความเรียบร้อย ทำอาหารให้คนแคระรับประทาน อยู่ๆ ราชินีใจร้ายเกิดความสะใจที่นางสโนไวท์จากไปแล้ว ราชินีใจร้ายจึงพูดกับกระจกวิเศษไปว่า
<laughs> สุดท้ายนางสโนไวท์ก็ถูกกำจัด <laughs> อุ้ย เจ็บคอ กระจกวิเศษเอ๋ย สรุปใครงามเลิศในปัตตภี ใช่ฉันใช่ไหมล่ะ
ฮ่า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  อิอิ
อะไรของเธอ
ก็อาจจะยังนะ ก็ยังคงเป็นสโนไวท์อยู่ดี
ฮะ มันยังไม่ตายเหรอ
ก็ใช่สิ มันอยู่บ้านคนแคระทั้ง 7 น่ะสิ ราชินีใจร้ายจึงโมโหโกรธโทสะเป็นอย่างมาก จึงได้ปลอมตัวเป็นยายแก่ และนำแอปเปิลมาปรุงยาพิษ เพื่อให้นางสโนไวท์ได้กิน หวังให้นางสโนไวท์จากไปเร็วๆ และราชินีใจร้ายได้ท่องบทสวดที่เอามาจากพระอาจารย์ที่เก่าแก่ที่ตนนับถือ เพื่อเพิ่มความขลังเข้าไปในแอปเปิล ขลังไม่ขลังดูเอาค่ะ
โอม อนันตปัจจเย อปฏิเทเทนะ อปัตติยา อปฏิเทเท อปัตติโท อปฏิ
ในระหว่างนั้น ราชินีใจร้ายก็ปลอมตัวเป็นยายเฒ่าแก่ ไปหลอกสโนไวท์ เพราะแอปเปิลที่เธอวางยาไป เธอมั่นใจว่าครั้งนี้สโนไวท์ต้องไม่รอดแน่ๆ ด้วยคาถาที่ขลังของเธอที่ได้มาจากอาจารย์เก่าแก่ที่ตนนับถือ
แอปเปิลไหมจ๊ะ กินแล้วไม่มีโอกาสได้กินอีก
ของฟรีเหรอคะ อุ๊ย ชอบจังเลย โอ๊ย ปวดหัวจังเลย รู้สึกเหมือนจะเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ในระหว่างนั้น ชาวบ้านผ่านมาเห็นพอดี
เฮ้ย สลบจริงไม่ได้แกล้ง รีบเรียกเจ้าชายเร็ว
มาแล้วครับเพื่อนๆ
ข้ามาช่วยแล้ว เจ้ารอก่อน เฮ้อ ยังหล่ออยู่
ฟินจังเลยค่ะ เจ้าชายรับได้เหรอคะ
อุ๊ย ไม่เป็นไรครับ สมัยใหม่แล้ว ผมรับได้
โอ้ย สุดท้ายฉันมาแพ้แกเหรอเนี่ย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ากินของจากคนแปลกหน้า จบบริบูรณ์